เดี๋ยวนี้นะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็ต้องเห็นไอ้เจ้าสติกเกอร์เล็กๆ น่ารักน่ารักพวกนี้แปะอยู่บนหน้าคนเต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะ เป็นรูปดาวบ้าง รูปหัวใจบ้าง บางทีก็เป็นรูปก้อนเมฆสีสันสดใส คือดูเผินๆมันก็เหมือนเป็นเครื่องประดับเก๋ๆชิ้นหนึ่งเลย แต่เคยสงสัยกันไหมว่าไอ้เทรนด์แผ่นแปะสิ่งสีสวยๆ พวกเนี้ยมันเป็นแค่แฟชั่นใหม่ๆ ที่เพิ่งจะฮิตกัน หรือว่าจริงๆ แล้วมันมีเรื่องราวอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่กันแน่ รู้ไหมว่าสมัยนั้นน่ะ แผ่นแปะพวกนี้มีชื่อเรียกด้วยนะ ในฝรั่งเศสเขาจะเรียกกันว่า mouche ซึ่งมันแปลว่าแมลงวัน ก็เพราะว่าสีดำๆของมันน่ะตัดกับผิวขาวๆซีดๆจนดูเหมือนมีแมลงวันมาเกาะเลย ส่วนที่อังกฤษเขาจะเรียกตรงตัวกว่าว่า plaster ซึ่งก็บอกหน้าที่ของมันได้ชัดเจนเลย แล้วทำไมมันถึงฮิตระเบิดขนาดนั้นล่ะ คือต้องบอกว่าแผ่นแปะพวกนี้มันกลายเป็นเครื่องประดับแฟชั่นของชนชั้นสูงไปเลยนะ ทำจากวัสดุแพงๆ อย่างผ้าไหมหรือกำมะหยี่ ตัดเป็นรูปทรงเก๋ๆอีกต่างหาก สีดำของมันเนี่ยช่วยขับให้ผิวที่ขาวซีดดูเด่นขึ้นมา ซึ่งสมัยนั้นถือเป็นสัญลักษณ์ของคนรวยที่ไม่ต้องทำงานตากแดด มีคำพูดจากบทละครเมื่อ 400 กว่าปีก่อนที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลย เขาบอกว่า แผ่นแปะสีดำถูกใช้บ้าง เพื่อความภาคภูมิใจ และบ้างเพื่อซ่อนสะเก็ดแผล โอ้โห นี่มันสรุปเหตุผล 2 ข้อหลักๆ ของการใช้แผ่นแปะได้เป๊ะสุดๆ เลยนะ คือไม่สวยก็ต้องปิด นอกจากเรื่องแฟชั่นแล้วเนี่ย หน้าที่หลักของมันก็ใกล้เคียงกับที่เราใช้กันทุกวันนี้มากเลยนะ ก็คือเอาไว้ปิดรอยสิว หรือบางทีก็หนักกว่านั้น คือปิดรอยแผลเป็นจากโรคระบาดร้ายแรงในยุคนั้นอย่างไข้ทรพิษ บางอันก็มีการใส่ยาเข้าไปด้วย เหมือนกับว่าเปลี่ยนตำหนิให้กลายเป็นความงามไปเลย ส่วนวิธีติดนะล่ะก็แค่ใช้กาวที่ทำจากยางไม้ หรือบางทีก็ใช้น้ำลายนี่แหละ ง่ายๆ แบบนั้นเลย เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่แฟชั่นกับเรื่องสิวๆนะ เพราะเจ้าแผ่นแปะพวกนี้แหละ ที่ก่อให้เกิดดราม่าในสังคม แล้วก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในยุคนั้นเลยด้วย มีบันทึกที่น่าสนใจมากๆเลยนะ จากขุนนางอังกฤษชื่อซามูเอลพีปส์เขาเล่าว่าเคยเห็นชายาของพระเจ้าชาลส์ที่สองเนี่ย ขอยืมแผ่นแปะจากสาวใช้ แล้วก็เอาน้ำลายตัวเองนี่แหละเป็นกาว แปะปึ๊กลงบนแก้มเพื่อปิดสิวที่เพิ่งขึ้นมา เห็นไหมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ในชีวิตประจำวันของคนชั้นสูงยุคนั้นเลย แล้วการติดแผ่นแปะเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันในที่ลับๆนะ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่คนชั้นสูงจะแต่งหน้าแต่งตัว โชว์ให้แขกที่มาเยี่ยมดูถึงในห้องแต่งตัวเลย มันเหมือนเป็นการแสดงออกทางสังคมอย่างหนึ่งเลยล่ะ แน่นอนพอมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ มันมีกระแสต่อต้านจากหลายกลุ่มเลย อย่างพวกที่เคร่งศาสนา ก็จะมองว่าเป็นการหลอกลวง ไม่จริงใจ บางคนก็มองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความดัดจริตของพวกชนชั้นสูง ถึงขนาดที่ว่าออลิเวอร์ ครอมเวลล์เคยสั่งแบนในอังกฤษเลยนะ แล้วก็ยังมีการล้อเลียนความไร้สาระของมันด้วย อย่างในหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย วาดภาพผู้หญิงติดแผ่นแปะเป็นรูปรถม้าทั้งคันบนหน้าเลย คิดดูสิ แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็มาถึง เมื่อความหมายของแผ่นแปะ มันเริ่มจะดิ่งลงไปในทางลบ อย่างในภาพวาดชุดดังของวิลเลียมโฮการ์ดเขาจงใจวาดให้ตัวละครที่เป็นแม่เล่า มีแผ่นแปะเต็มหน้าไปหมดเลย ซึ่งนี่แหละที่ทำให้ภาพลักษณ์ของมันถูกเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องเพศ การค้าประเวณีในสายตาคนทั่วไป หลังจากที่ความนิยมมันซาลงไปเนี่ย แผ่นแปะก็ไม่ได้หายไปไหนซะทีเดียวนะ แต่กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในยุคสมัยใหม่ ตลอดศตวรรษที่ 20 เนี่ย เทรนด์นี้มันกลับมาเป็นพักๆเลยนะ เริ่มตั้งแต่ยุค 1920 ที่ดาราหนังเงียบอย่างคลาร่าโบทำให้ไฝปลอมฮิตขึ้นมา พอมาถึงยุค 30 บริษัท Johnson & Johnson ก็ผลิตออกมาขายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ และในปี 1948 นิตยสาร Life ก็เคยลงเรื่องนี้ จนกระทั่งมาถึงยุค 2020 นี่แหละ ที่แผ่นแปะไฮโดรคอลลอยด์กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่เรารู้จักกันดี พอมาเทียบกันแบบนี้เราเห็นภาพชัดเลยนะ จากที่เคยใช้ซ่อนแผลเป็นจากไข้ทรพิษ ก็กลายมาเป็นการรักษาสิว จากที่เคยใช้เน้นผิวขาวซีด ก็กลายเป็นการแสดงออกทางแฟชั่น และจากที่เคยเป็นสัญลักษณ์บอกสถานะทางสังคม ก็กลายเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่ง มันสะท้อนให้เห็นเลยนะว่า ลึกๆ แล้วความต้องการพื้นฐานของคนเราเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบัน การแปะอะไรสักอย่างบนหน้า ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาที่ไม่มีวันจบสิ้น เกี่ยวกับเรื่องของความงาม การยอมรับตัวเอง แล้วก็ศิลปะของการปกปิด มันคือเรื่องราวที่เชื่อมโยงเราทุกคนกับคนเมื่อ 400 ปีก่อน ผ่านความต้องการที่เหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็คือการอยากจะนำเสนอตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด และนั่นก็ทำให้ต้องกลับมาคิดต่อว่า แล้วไอ้เทรนด์สมัยใหม่อื่น ๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งแบบนี้ซ่อนอยู่อีกบ้างไหมนะ